สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับ นะครับโดยวันนี้นะครับ Kru Pump นะครับจะพานักเรียนนะครับมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง ทิศทางและชุดควบคุมตัวละคร Scratch นะครับเรายังอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้มาดูทิศทางของตัวละคร Scratch กันบ้างครับตัวละคร Scratch นะครับจะมีทิศทางหลัก นะครับในการหันหน้าไปในทิศทางต่างๆอยู่ทั้งหมดสี่ ทิศทางนะครับโดยทิศทางที่หนึ่งครับ จะเป็นทิศทางเก้าสิบองศาคือหันไปทางด้านขวานะครับของเวทีนั่นเอง นะครับต่อมาครับ หันหน้าไปที่ศูนย์องศาคือการที่ทำให้ตัวละคร หันขึ้นไปด้านบนนะครับของหน้าจอนะครับจะถูกตั้ง ค่าของการหันหน้าหรือทิศทางของตัวละครไปที่ศูนย์องศานะครับต่อมาครับ ลบเก้าสิบองศาครับจะเป็นการตั้งค่าให้ตัวละครหันหลัง นะครับหันหลังกลับหันไปทางด้านซ้ายนะครับหันไปทางด้านซ้าย เพื่อให้ตัวละครนะครับสามารถพูดคุยกันได้ในกรณีที่มีตัวละครสองตัวอยู่ในเวทีเดียวกัน นะครับโดยทิศทางนี้จะเป็นทิศทางของลบเก้าสิบองศานะครับต่อมาครับ จะเป็นการที่กำหนดทิศทางของตัวละครไปในทิศทางด้านล่างของหน้าจอครับโดยเราจะกำหนดทิศทางของตัวละครไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับตัวละครก็จะ หันหน้าไปทางด้านล่างของหน้าจอหรือด้านล่างของเวทีนั่นเองนะครับอันนี้คือสี่ทิศทางหลักของตัวละคร Scratch นะครับส่วนใครจะให้มันแหงนซ้ายแหงนขวานะครับที่ไม่ใช่ตรงกับสี่ทิศทางนี้นะครับนักเรียนก็สามารถปรับองศานะครับของการตั้งค่าทิศทางของตัวละครนะครับได้ที่ช่อง direction นะครับที่เราเรียนกันไปในสัปดาห์ที่แล้วได้เลยนั่นเองนะครับ คราวนี้ มาดูครับทิศทางของตัวละครนะครับเก้าสิบองศาครูปั๊มขยายให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับเก้าสิบองศาหันไปทางขวาของหน้าจอครับ ส่วนศูนย์องศาครับ หันขึ้นไปด้านบนของหน้าจอครับ ส่วนลบเก้าสิบองศาครับหันหลังครับหรือหันไปทางด้านซ้ายของหน้าจอครับ และสุดท้ายครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับหันลงด้านล่างของหน้าจอนะครับอันนี้คือ สี่ทิศทางหลักนะครับของตัวละคร Scratch นะในการตั้งค่า Direction ให้ตัวละครหันไปในทิศทางที่นักเรียนต้องการนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาดูชุดควบคุมตัวละคร Scratch กันบ้างครับชุดควบคุมตัวละคร Scratch จะอยู่ตรงนี้ครับจะอยู่บริเวณกรอบสีแดงที่ Kru_Pump ได้ตีกรอบเอาไว้นะครับอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะครับ Kru_Pump จะจับมาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับโดยจะมีชุดควบคุมอยู่ทั้งหมดสามปุ่มหรือสาม button นะครับนะ button ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นโค้ดของตัวละครนะครับที่จะใช้ในการสั่งเขียนคำสั่งหรือการเขียนเพื่อให้ตัวละครทำงานตามที่นักเรียนต้องการนะครับส่วนปุ่มที่สองครับเป็นปุ่ม costume นะครับหรือการตกแต่งตัวละครนะครับและปุ่มที่สามคือเสียง sound ครับนะปุ่มซาวคือเสียงของตัวละครนั่นเองนะครับคราวนี้เราไปดูรูปร่างของแต่ละ button หรือแต่ละปุ่มครับเมื่อเวลานักเรียนเลือกไปนักเรียนจะได้หน้าจอของโปรแกรมอย่างไรไปดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อนักเรียนเลือกไปที่ ปุ่มโค้ดครับหรือ button code นะครับจะได้หน้าจอทางด้านซ้ายมือนี้เลยครับโดยจะเป็นกลุ่มของบล็อกคำสั่งครับที่จะใช้ในการเขียนควบคุมตัวละครแต่ละตัวนะครับโดยบล็อกคำสั่งหรือว่ากลุ่มบล็อกคำสั่งเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดกลุ่มบล็อกคำสั่งนะครับโดยแต่ละกลุ่มบล็อกคำสั่งนั้นจะมีคำนะครับ หรือว่าจะมีโค้ดนะครับเฉพาะของแต่ละกลุ่มบล็อกคำสั่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในชั่วโมงต่อๆไปนั่นเองนะครับต่อมาครับ ปุ่ม costume ครับเมื่อนักเรียนเลือกไปที่ costume นะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ โดยหน้าต่างแบบนี้นะครับจะใช้ในการตกแต่งตัวละครในกรณีที่เวลาเราเลือกตัวละครมาแล้วนะครับอยากจะตัดหรือตกแต่งตัวละครของเราให้เหมาะสมตามสคริปต์หรือตาม storyboard ที่นักเรียนต้องการนะครับจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ต่อมาครับ button สุดท้ายครับ button sound ครับหรือว่าปุ่ม sound นะครับเมื่อนักเรียนเลือกปุ่ม sound แล้วนะครับจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาครับซึ่งปุ่มนี้นะครับก็ใช้ในการใส่เสียงของตัวละครนะครับเราสามารถกดฟังเสียงได้นะครับและในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มเสียงตัวเองลงไปในตัวละครตัวนั้นนะครับนักเรียนสามารถเลือกไปที่ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้ครับเลือกเสร็จปุ๊บ นะครับเลือกไฟล์เสียงที่เราอัดไว้นะครับและก็เพิ่มเข้าไปในตัวละครได้นะครับแต่การเพิ่มเสียงของตัวละครนี้นะครับเราสามารถทำได้แต่ ขั้นตอนค่อนข้างจะซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินนะครับถ้าท้ายๆ เทอมนะครับมีเวลา Kru_Pump จะเสริมในเรื่องของการใส่ sound หรือใส่เสียงของตัวละครให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับ ในเทอมนี้นะครับครูปั๊มอยากจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของโปรแกรม Scratch ใช้บล็อกคำสั่งของโปรแกรม Scratch ให้เป็นและใช้เครื่องมือต่างๆของโปรแกรม Scratch ให้ได้ก่อนนะครับนะทั้งหมดนี้นะครับก็คือชุดควบคุมหรือว่าปุ่มควบคุมตัวละครและทิศทางของตัวละครที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับนะถ้านักเรียนตั้งใจค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมที่สนุกและไม่ยากอย่างที่คิดครับ สุดท้ายนะครับวันนี้นะครับครูปั๊มก็มีแบบฝึกหัดในเรื่องของทิศทางและชุดควบคุมตัวละคร Scratch นะครับมาให้นักเรียนได้ทบทวนและก็ศึกษาเนื้อหานะพร้อมกับทำความเข้าใจไปนะครับโดยครูปั๊มนะครับจะส่งไปให้ทางไลน์สายชั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ และในวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าครูปั๊มจะพานักเรียนนะครับไปเรียนในเรื่องของบล็อกคำสั่งกันละครับเราจะมาเรียนรู้ในบล็อกคำสั่งแต่ละบล็อกว่าแต่ละบล็อกมีหน้าที่อย่างไรใช้อย่างไรนะครับและในวันนี้นะครับครูปั๊มก็ต้องขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ